สบายดี พี่น้อง หมู่คู่สิมื้อนี้ก็สิออกอันน่ะ exercise คือเก่าแหละมันก็ได้ <laughs> เออ เพราะว่าฮอดโมงแล้วก็เตรียมโลดได้เออผู้เฒ่านี่นี่ได้ <laughs> เอออ่าเบิ่งไปนำกันเด้อพี่น้องเอ้ยเออเป็นจั่งใดเออสิไปไสมื้อนี้พุ่นแหละบ่อนงามๆอีกเออสิไปบ่อนงามๆอีกเด้อพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เออโอเค ติดตามอืมไปย่างคือเก่ามื้อนี้พี่น้องเอ้ยย่างคือเก่าเว็นกำลังขึ้นคือเก่าหั้นแหละพี่น้องเอ้ยนี่เบิ่งเรือนนั่นเนาะอืมเอ้งามได้เห็นบ่ประเทศอันนี้ไปทางใดมันก็อยากคือๆกันเบิดได้พี่น้องเอ้ยเออเพราะว่าเขาเฮ็ดมันอยากหมู่เดียวกัน ไปอันนั้นย่างไปถนนนี่ย่างไปทางใดก็อยากคล้ายๆคือกันเบิดเออเขาเฮ็ดอันน่ะเขาดีไซน์มาแบบนั้นเด้ประเทศอันนี้เขาเจ้าเฮ็ดแนวนั้นเบิ่งเขาขีดถนนหั้นเด้เขาขีดถนนมันก็ยังคือกันนั่นได้เออเบิ่งอันนั้นรอยขีดเขา อันนี้มันก็อันน่ะทางรถถีบเห็นบ่ตัวนี้มันทางรถถีบนี่เห็นบ่บ่อนเขาอันนั้นน่ะแต้มรูปรถถีบเห็นบ่พี่น้องอ่าอันนี้มันทางรถถีบคนทางตัวนี้ มันนั่นน่ะมันเป็นแบบนั้นอันน่ะบ้านเราเบิ่งเราไปอันน่ะเส้นใดมันก็อยากคือเก่าตัวเส้นนี้มันอันทางเรือนเขาเขาเขาบ่ได้ขีดเส้นทางนี้เส้นตัวนี้เขาบ่ได้ขีดเส้นคันเส้นแบบว่าเขาฮ้อง straight street น่ะเขาอยากขีดเออคือเส้นแบบนี้เขาอันนั้นเขาอันบ่อันนั้นเขาบ่อันเขาบ่ขีดนี่คือเส้นแบบนี้เออมันทางบ้านเขาคันทางแบบพวกข้อยย่างไป exercise เขาขีดสีเหลืองเห็นบ่เออเขาขีดนั่นน่ะได้บ้านอันนี้ เห็นบ่อันนั้นน่ะ อันน่ะหัวเฮือนเขาเจ้าอันน่ะทางอันนี้มันเป็นเขาเจ้าฮ้องอันน่ะทางย่างตัวนี้ ตัวนี้มันทางคนย่างตัวนี้ พวกเขาย่าง ตัวตัวนี้มันอันน่ะ ทางรถถีบตัวนี้ นี่ ตัวนี้มันทางรถถีบตัวนี้ มันมันเคียงกับคนนั่นน่ะย่างไปนำกัน เขาเจ้าอันดีไซน์ออกมาแบบนั้น เออ เห็นบ่ย่างไปทางใดก็มันก็อยากคือๆกันนี่อันนี้ก็บล็อกหนึ่งอีกตัวนี้ ตัวนี้บล็อกหนึ่งเห็นบ่ทางมันคล้ายๆกัน เออ เห็นบ่ นี่เห็นบ่ ชื่อถนนเขาหั่นเด้ เออเขาเฮ็ดแบบนั้นชื่อถนน พี่น้องเอ้ย ถ้ามันอยากคือๆกันเบิดแหละไปทางใดก็ได้ เออ เฮือนหลังตัวนี้มีเรือเฮือน ตัวนี้มีเรือไปลินอันน่ะ อันนี้เขาถิ่มได้นี่พี่น้องตู้ตัวนี้ทางหลังข้อยนี่เห็นบ่เขาถิ่ม เออ อันน่ะ บ่อนมันอันนั้น อันนี้มันเป็นหนองได้นี่ได้ ตัวนี้เห็นบ่ หนองน้ำเด้ เขาอันน่ะปลูกต้นไม้อ้อม บ่ให้คนเห็น ยามชะโนพู้นมันจัง อันน่ะ อันน่ะ มันจังเห็นเพราะว่ามันบ่มีใบไม้เด้ เออพี่น้องเอ้ย เป็นแนวนั้นอ่าเห็นบ่ หนองแหละ พวกเจ้าเห็นน่ะ เออ นี่นะ อันนี้แม่นบล็อกนี่ ตัวนี้มันบล็อกตัวนี้ข้างหลังข้อยนี่ ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งทิวทัศน์งามๆ เบิ่งเอา เห็นบ่ นี่เด้ เฮือนหลังนั้นก็งามแล้ว เขาเจ้าเฮ็ดหมากหินคือกัน เออ นั่นนั่น นี่เห็นบ่กะลาเขาเจ้า เออกะลาเขาเจ้าแบบนั้น บ่อนใช้รถบ่อนไว้รถเขาเจ้า เออถ่ายให้พี่น้องเบิ่งตามเลียบหนทางเฮือนเฮือนเขาเจ้าเป็นระเบียบเรียบร้อย เออ อ่า เขาก็ปลูกต้นไม้ในแคมทางโอ้งาม งามหลาย ย่างไปก็ถ่ายไป เขาเจ้าปลูกหญ้าพี่น้อง เออ เขาเจ้าปลูกหญ้า นี่ไฟแดง ไฟแดงเด้อตัวนี้เด้อ ไฟแดง ถ้า ถ้าให้ไฟมันเขียว เพราะว่าคันบ่ท่าแล้วไปโลดบ่ได้เดะ อืม เด้ไปได้แล้วบัดนี้ หลายแท้หมอนี่ เด้อันนี้อันนั้น การ เซ็นเตอร์ อยู่อ่าเมืองเล็กซ์ฟิลด์ เพราะว่า พวกผู้เฒ่าเขาเจ้ามายามยามอันนั้น วันอาทิตย์วันหยังกินซุ่มกัน พี่น้องเอ้ย เด้ บ่อนอันนั้น คืออยากบ่อนจอดรถก็กว้างอยู่ได้บ่อนเขาเฮ็ด เฮ็ดให้อันนั้นเด็กน้อยอันนั้น นี่ <coughs> แปลว่าอันนั้น อันน่ะ <coughs> เขาสิบอกประวัติในนี่แหละ แต่ละภาค เขาเจ้าเฮ็ดปีใด ปีใดเขาเจ้าสิบอกมานี่แหละพี่น้องเอ้ย เออ อ่าเบิ่งไปนำกัน สิถ่ายให้เบิ่ง ทางเข้าอันบ่อนนั้น บ่อนเด็กน้อยลิ้นเด้ ภาคตัวนี้ใหญ่เด้ พี่น้องเห็นบ่เด้ เบิ่งเอา เห็นบ่ ภาคใหญ่เด้อตัวนี้ นี่ บ่อนบ่อนเขาพาลูกเขาพาเต้าเขามาลิ้น นี่ เขาแต้มรูปแต้มหยังบอกเบิดในนี้ ทุกทุกชนิดทุกแนวเลยเด้อตัวนี้นี่พี่น้อง นี่อันนี้ก็ถังขี้เหงื่อเขาให้ถิ่มนี่ ตัวนี้ถังขี้เหงื่อเขาเจ้า เขาเฮ็ดไว้ให้คน เนาะ เด้ถังขี้เหงื่อรีไซเคิลแล้วก็ขี้เหงื่อเขาเฮ็ดถิ่ม อยู่นี่เบิดล่ะพี่น้องเอ้ยนี่ นี่อันนี้ก็บ่อนนั่นน่ะบ่อนจอดรถถีบ ตัวนี้ บ่อนคนจอดรถถีบ อันน่ะ <coughs> นี่ โต๊ะ โต๊ะทางในหั้นเขาเจ้าเฮ็ดให้ เขาเฮ็ด ไว้ให้คนอันน่ะนั่งเด้นั่ง มาปิกนิก เบิ่งไปนำกันพี่น้อง เห็นบ่ ตัวนั้นก็ส้วมน้ำ นี่ส้วมน้ำเขาเฮ็ดไว้ให้คนนั่นน่ะถ่ายเรียกคนมาลิ้นผาก เบิ่งกระหอกมันไล่กันนี่พี่น้อง เบิ่งเบิ่งเอามันไล่กันกงไม้ โอ้ฮ้องแจ๊บๆๆๆใส่เฮา เบิ่งตู้นั่นแล้วย่างแวบแวบแวบผู้เดียว ตัวเองไปหาถ่ายรูปถ่ายเกาะ แล้วก็ย่างแวบแวบแวบ เออย่างมาเลย นี่ <laughs> เด้พี่น้องอัน บ่อนเขาให้คนนั่น มาปิกนิกเขาปลูกไว้เห็นบ่ เขาปลูกไว้หมดนี่มีถังขี้เหงื่อมีถังขี้เหงื่อมี เตาไฟให้ปิ้งได้ เขาเฮ็ดบ่อนนั้นให้คนมาปิกนิกนี่ ถังขี้เหงื่อเห็นบ่เขามาไว้ให้ วันเสาร์วันอาทิตย์เต็มอยู่นี่แหละ เด้อันนั้น เตาไฟก็ได้พี่น้อง เห็นบ่เด้ เตาไฟเด้เห็นบ่ เด้เตาไฟ ให้คนปิ้งแม่นเบิดตัวนี้ก็แม่น ตัวนี้ก็แม่นตัวนี้ก็แม่น แม่นเบิดอันนี้บ่อนบ่อนอันนั้นเขาเจ้าปลูกบ่อนนี่ก็บ่อนหนึ่งอีกพี่น้อง บ่อนอันนั้น คือ อันรัฐบาลเพิ่นเฮ็ดไว้ให้คน ให้ประชาชนมานั่น ซุมกันปิกนิกยามมันวันเสาร์วันอาทิตย์ นี่แม่นเบิดแม่นแหละอันนี้เห็นบ่ เออ เขาเจ้าเฮ็ดไว้ให้ รัฐบาลเพิ่นเฮ็ดไว้ให้ประชาชน อันนั้น เฮ็ดให้ประชาชนมาปิกนิก นี่มีโต๊ะมีตั่ง ครบ พี่น้องเอ้ย เออ เห็นบ่ โต๊ะมีตั่งมีส้วมน้ำไว้ คือพวกเจ้าเห็นคือข้อยถ่ายให้เบิ่งนี่ล่ะ เห็นบ่ มันงามได้แถวนี้ได้เออ นี่ เบิ่งเอาพี่น้องเอ้ย เออ กกไม้ก็มีแต่กกใหญ่ๆ เห็นบ่ งามขนาดทิวทัศน์มัน พี่น้องเอ้ย เอออากาศก็เย็นดีเพราะว่ามันกกไม้ มีแต่กกใหญ่ๆเด้พี่น้องเอ้ย เออ นี่เบิ่งกกไม้ตัวนี้ก็ บักใหญ่ รัฐบาลเพิ่นอันนั้น ปลูกไว้ให้กระรอกได้นี่ปลูกมะกอไว้ให้กระรอกพี่น้องเอ้ยเออเห็นบ่เห็นบ่พี่น้องหนองน้ำบักใหญ่เออเป็นจั่งนั้นได้เออถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเห็นบ่อันนั้นเรือนนั้นหลังอันนั้นตัวนั้นแม่นนั่น library ได้ได้ library บ่อนนั้นให้คนแบบว่าใครอยากพิมพ์หนังสือหนังสือก็มาเป็นแนวนั้นอ่าเบิ่งเบิ่งกันพี่น้องนี่เป็นกำลังขึ้นงามถ่ายให้พี่น้องเบิ่งบ่อนนั้นงามทิวทัศน์งามยามมื้อเช้าอากาศก็เย็นดีโอ้ออนซอนนำอากาศนี่เอออันนี้แม่นเดินนั่นเดินเขาตีอันตีอันนั้นตีปีกไก่ตีบานน้อยๆเดี๋ยวข้อยบ่รู้เว้าเขาเฮ็ดไว้เบิดอันนี้อันนี้ก็ทางขอบทางอันนี้ก็บล็อกหนึ่งก็ได้พี่น้องเอ้ยนี่ถ่ายตู้นั่นละย่างวับๆไปเห็นบ่เห็นแล้วบ่นี่ เห็นบ่พี่น้องเรือนอันนี้เขาเจ้าอันอันนั้นเฮ็ดหนังสือว่าให้คนอ่านได้พี่น้องเอ้ยเรือนน้อยๆบ่แม่นหอหอหยังใดนะแปลว่าเขาจะเอาหนังสืออันปาไว้แล้วให้เด็กน้อยเขาอ่านหั้นนะหนังสือมันบ่มีนะไผอยากไปอ่านแล้วก็มาเอาเอาแล้วก็อันน่ะมาส่งคืนอ่านแล้วแหละมาส่งไว้บ่อนเก่ามันนี่แหละอันใส่ไว้เรือนน้อยนี่แหละเบิ่งกงไม้ตัวนั้นก็บ่ได้ได้น้อยอันอันบ่ได้น้อยเบิ่งแหน่บักใหญ่ต้นไม้ตัวนั้นก็ได้พี่น้องเอ้ยต้นใดก็พอแล้วแถวนี้เขาบ่บักมันเอออันนี้ที่แม่นของรัฐบาลต้นใหญ่ๆนั่นนี่ต้นใหญ่ๆแบบแคมทางนี่แม่นของรัฐบาลคือสิแม่นกกโพธิ์ตัวนั้นบักใหญ่เออพี่น้องเอ้ย
คือของให้
นี่อันนี้ก็บล็อกหนึ่งอีกตัวนี้ ไปอันนั้นโรงเรียนตัวนี้ก็ได้ น้องเอ้ย
ปลูกใหม่ที่เลย แดดและอย่าง ปลูกใหม่
อืม
ใหม่ ลายพัด
เรือนหลังนี่ก็งาม เขาเจ้าอันนั้นดีไซน์มา มีแต่ไม้เด้พี่น้องเอ้ย
ได้ ตาย
เออ ตายนก บ่อึด มอกแม็กอยู่ เขาเจ้าเฮ็ดงามในเรือนเขาเจ้าได้ ย่างบ่ได้ไปตามอันนั้น ทางย่างได้นี่ไปตามถนน เพราะว่ายามมื้อเช้ามันบ่ได้มีรถหลายเดะ
เฮือนคนมันบ่มีรถอยู่แล้ว
เส้นทางอัน เรือนคนนี่ส่วนหลายแหละรถมันบ่เข้ามา พู้น
มีแต่คนในเฮือนนี่
ทางบ่อนนั้นเขาเฮ็ดทางย่าง ทางรถถีบพู้นมีอันนั้น นั่นหลาย
ตัดรวม
มีรถหลาย ตัวนี้ทางเส้นนี้แม่นบ่มีแล้ว
ทางแบบ
วันนั้นเราพาหมาเราไปย่างน่ะเดะ อืม เตี้ย ดึงหมาดึง นั่นไหม แต่ว่าเส้นนี้บ่แม่นเส้นคนย่าง เอ้เส้นคนย่างตัวนี้ นี่นี่แม่นทางคนย่างล่ะตัวนี้ อืมนะ ทางใหญ่ตัวนี้รถมักมาแล้วตัวนี้ ตะเว็นแยตากำลังขึ้น ตะเว็นกำลังขึ้นพี่น้อง ถ้าไฟแดง เห็นบ่เสียงมันดังตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดตัวนั้น มันสัญญาณ ก่อนตัวนี้ รถ พวกมันเลี้ยว ตัวนี้ทางตัวนี้มันทาง ใหญ่แล้วตัวนี้รถหลายคันสวยรถนี่โอ้ยหลายขนาดตู้นั้นมาเราของไปช่วยละ มีตู้มีกาหมาเราเคาะอันพุ่มไม้
เขาไปขี่มัน ไปมาเนาะ
แปลว่าเต้าน้ำตัวนี้ สามสี่บล็อกเขาเจ้าเฮ็ดตั้งไว้โลด เพื่อเกิดอันไฟเกิดหยัง เขาเจ้ามาต่อในนี้พวกไฟเออพวกนั้นเด้พวกเอ่อ ซิตี้หั้นนะ ตัวนี้เขาเจ้าเฮ็ดไว้คือกันบล็อกหนึ่งตัวนี้ เนาะเอ้ยบล็อกเดียว เขาเจ้าปลูกไว้ให้นกได้นี่แหละเบิ่งหมากมันดกๆเห็นบ่ ให้นกให้กระรอกและอันนี้ ตัวนี้ก็คือกันนี่หมากก่อเด้อพี่น้องนี่ เห็นบ่ หมากหมากก่อได้นี่ กำลังเป็นหมากนี่ พวกหมากก่อ กระรอกนี่มักขนาดได้นะ พี่น้องเอ้ยเออ หมากแอปเปิลตัวนี้ก็พอแล้วนี่หมากแอปเปิลน้อยเพิ่น เต็มอยู่นี่เออ เบิ่งเอาพี่น้องเห็นบ่
มีได้โกน มีบ่
ใช่เราส่งให้อยากให้เบิ่งกันติ เป็นอะไรพี่น้อง เบิ่งทิวทัศน์งามบ่ เออสิถ่ายให้เบิ่งทุกมื้อแต่ละมื้อแต่ละมื้อดอก เออนี่ ตะเวนมันกำลังขึ้น ถ่ายให้เบิ่งทุกมื้อทุกมื้อ ไปย่างแถวใดก็สิถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเด้อ ติดตามเบิ่งเป็นจั่งใด
เป็นได้
ถ่ายมุมสูงให้เบิ่งเด้อพี่น้อง ถ่ายมุมสูงให้เบิ่ง อ้าวฮอดเรือนแล้วบ้านก็ได้ ฮอดเรือนแล้วก็มาชม ชมเรือนบัดนี้พี่น้องเอ้ย ชม ชมสวนชมเรือน เออ นี่สวนดอกไม้เพิ่นก็ กำลังกำลังงาม มาชมสวนกันเด้อพี่น้องเอ้ย บ้านนี้ชมสวนดอกไม้ เออดอกไม้เพิ่นกำลัง กำลังงามเด้อพี่น้องเอ้ยเบิ่ง ดอกทานตะวิน นี่กำลังงาม พี่น้องเออ ตัวนี้แม่นดอกอันนั้น ดอกอิหยังเขาเจ้าฮ้องดอกแปดทิศเก้าทิศบ่ข้อยบ่รู้อันนี้เด้มันกำลังเป็นดอก ดอกตัวนี้ก็ได้นี่โอ้งามคันว่ามันเป็นดอกนี่โอ้ยงามเด้พี่น้องเอ้ยเอาเบิ่งไปนำกันเออ